ปั๊มปะปะปามอย่าลืมอ่านคำเตือนหน้าคลิปนะจ๊ะ
ความกลัวคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์อยู่รอด ถ้าไม่มีความกลัวมนุษย์เราก็คงไม่สามารถวิวัฒนาการพาตัวเองขึ้นมาสู่ความศิวิไลซ์ได้ขนาดนี้ ในยุคสมัยที่ความกลัว basic basic เนี่ยมันถูกกำจัดออกไปจากชีวิตประจำวันของเราเป็นที่เรียบร้อย เราไม่จำเป็นจะต้องกลัวป่วยเพราะว่ามียา เราไม่ต้องกลัวสัตว์ป่าอื่นๆ เพราะว่าเราอยู่ในเมือง และเราไม่ต้องกลัวที่จะไม่มีข้าวกิน เพราะว่าแค่เดินออกไปหน้าปากซอยก็มีป้าร้านตามสั่งรอเราอยู่แล้ว และในเมื่อมนุษย์นั้นวิวัฒนาการออกมาจากการเป็นลิงได้ ความกลัวนี้ก็วิวัฒนาการมาเป็นความบันเทิงได้เช่นกัน halloween เนี่ยจัดว่าเป็นเทศกาลที่เราชอบเป็นพิเศษ ดังนั้น cliché context ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง genre ที่มาพร้อมกับเทศกาล halloween อย่าง horror นั่นเอง แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า horror หรือว่า genre สยองขวัญเนี่ยมันคืออะไร ถ้าให้มองตามชื่อแบบตรงๆเนี่ย horror มันก็คืออะไรก็ตามที่น่ากลัว แต่ถ้าพูดแบบนั้นมันก็จะง่ายเกินไปหน่อย และคลิปมันก็จะจบเร็วเกิน horror นั้นเป็น genre ที่เราคิดว่าน่าสนใจมากๆในแง่ของคำจำกัดความ เพราะไม่ใช่ความกลัวทุกรูปแบบนั้นจะสามารถหยิบขึ้นมาแล้วบอกว่าเป็น horror ได้ทันทีสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะจำกัดความความกลัวแบบนี้ละกัน นึกถึงว่ามันเป็นสเปกตรัมอะไรที่มันใกล้ตัวมากๆ ไปจนถึงไกลตัวมากๆ ถ้าใกล้ตัวมากๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องธรรมดา อย่างการที่เรากลัวจะไปทำงานสาย หรือว่ากลัวทำโทรศัพท์หล่นแล้วจอแตก หรือว่ากลัวซื้อครัวซองมาแล้วตั้งทิ้งไว้แล้วมันจะไม่อร่อย แต่ก็ไม่อยากกินตอนนี้ก็เลยกินไปครึ่งนึงแล้วก็เอามันไปใส่ตู้เย็น แต่พออยากกินใหม่แล้วเอามาอุ่นมันก็ไม่อร่อยแล้ว อ่ะเป็นแค่กูเหรอ ความกลัวที่ใกล้ตัวเรามากๆนั้นมักจะไม่ค่อยสร้าง Impact เพราะว่าเรามีทางออกให้มันอยู่แล้ว แต่ในอีกด้านหนึ่งของสเปกตรัมก็จะมีความกลัวที่อยู่ไกลตัวเรามากๆจนเราไม่ get ว่าทำไมกูถึงต้องกลัวมันวะ เลยก็มีสำหรับใครที่พอจะคุ้นเคยกับ horror เนี่ยก็อาจจะนึกถึง cosmic horror แต่ว่าเรื่องไกลตัวนะที่นี้เนี่ยก็ยังไม่ใช่ cosmic horror เดี๋ยวเราจะไปคุยกันอีกทีว่า cosmic horror นั้นคืออะไร แต่ในด้านนี้เนี่ยมันไม่ใช่ horror เพราะว่ามันอยู่ไกลตัวเกินกว่าที่เราจะสามารถกลัวมันได้ เมื่อมันออกไปจนถึงสเปกตรัมนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแฟนตาซี ความกลัวของ horror นั้นมักจะตั้งอยู่ตรงกลางของสเปกตรัมนี้ มันจะเป็นความกลัวที่ไม่ใกล้ไม่ไกลไปจากตัวเรา สมมุติง่ายๆนึกถึงพวกหนัง slasher นะ หนังฆาตกรอะมันไกลพอให้เราคิดว่าเราไม่น่าจะเจอมันในชีวิตประจำวัน แต่พอมาคิดดีๆแล้วแม่งก็กูก็อาจจะเจอก็ได้ คือมันเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆ แต่มันไม่เคยเป็นศูนย์ ตั้งอยู่บน limbo ของแบบความจริงกับไม่จริง หรือแม้กระทั่งความกลัวที่ดูไกลออกไปอย่าง cosmic horror เนี่ย ก็ต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานอันนี้ ไม่อย่างนั้นคนดูก็จะไม่สามารถเข้าถึงความกลัวที่คนทำเนี่ยพยายามจะสื่อออกมาได้ ในวิดีโอนี้เราจะไม่นับรวมถึงความกลัวที่เกิดจากการตกใจอย่าง jump scare เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเรามองว่ามันเป็นเครื่องมือที่คนทำหนังใช้ในเชิงรูปธรรม มากกว่าที่จะเป็นความกลัวในเชิงคอนเซปต์ของคำว่า horror horror นั้นเป็น mega genre หรือว่า genre ของสื่อที่พูดออกมาแค่คำเดียวเนี่ยไม่พอละ เราต้องมีการอธิบายว่าสิ่งนี้คืออะไร เราบอกว่าชอบหนังผี ชอบหนังฆาตกร ชอบหนังเลือดสาดเนี่ย คือทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน horror ซึ่งทั้ง สาม ตัวอย่างที่เรายกมาเนี่ยมันมีสไตล์หรือว่ามีการเล่าเรื่องที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนทำให้สมมติว่าถ้าเราพูดแค่ว่าเฮ้ยชอบดูหนัง horror อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อธิบายอยู่ดีว่าจริงๆแล้วอะเราพูดถึงอะไรใน horror จุดเริ่มต้นของ horror เนี่ยย้อนกลับไปได้ไกลตั้งแต่นิทานเตือนใจได้มาจนถึงยุคที่คนนั้นเริ่มกลัวภูตผีวิญญาณ พวกยุคคาทอลิกอะไรทั้งหลายแหล่นะไล่มาจนถึง internet horror ในทุกวันนี้ โดยคนยุคเราๆเนี่ยย้อนกลับไปมองก็คงรู้สึกว่าเรื่องราวเก่าๆ อย่าง Dracula หรือว่า Frankenstein's Monster จากยุค Gothic Horror เนี่ยมันก็ไม่ได้ฟังดูน่ากลัวสักเท่าไหร่ นั่นก็เป็นเพราะว่าความกลัวของคนในยุคนั้น เป็นความกลัวที่คนเราในยุคนี้เนี่ยเข้าถึงไม่ได้ เราอาจจะเข้าใจได้ว่ามันเป็น context ของเรื่องที่มันต้องน่ากลัว แต่ตัวเราเองเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกร่วมไปกับตัวละครหรือว่าเรื่องราวเหล่านี้ คือได้พูดกันจริงๆเนี่ยความกลัวมันเป็นอะไรที่เป็นปัจเจกมากๆทำให้ในคลิปนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงว่ากลัวหรือไม่กลัวเนี่ยก็ขอให้รู้ไว้ว่าเราใช้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเป็นบรรทัดฐาน ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่บรรทัดฐานที่ดีก็ได้ โดย horror ใน scope ของแบบหนัง horror แบบที่เราเข้าใจกันในยุคปัจจุบันเนี่ย มันเริ่มมาในช่วงปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ที่งานเขียน Gothic Horror อย่างแบบ Phantom of the Opera ของ Gaston Leroux เนี่ยถูกตีพิมพ์แล้ว อ่าใช่ค่ะ ละครเพลงที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์อย่าง Phantom of the Opera เนี่ยถูกเขียนมาจากนิยายสยองขวัญ ก็จริงๆมาถึงยุคที่มันถูกดัดแปลงมาเป็นละครเวทีเนี่ยแม่งเลิกน่ากลัวไปละเออส่วนถ้าใครสงสัยว่า Phantom of the Opera คืออะไรก็คือไอ้มันคือไอ้ละครเพลงที่มันมีแบบตื่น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 ที่พระเอกมันใส่หน้ากากสีขาวครึ่งหน้า แล้วก็มีลิงตีฉาบ เออคือถ้าไม่ get ก็ไปหา search เอาแล้วกันนะ ถัดจากปี หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ ต่อมาเนี่ย เทคโนโลยีแล้วก็ความหลากหลายทางชาติพันธุ์มาถึงเนี่ย อะไรมันจะน่ากลัวไปกว่าเทคโนโลยีและความหลากหลายทางเชื้อชาติที่คนอย่างเลิฟคราฟนั้นไม่เข้าใจ และเขียนออกมาเป็นผลงานที่เรียกว่า Cosmic Horror ที่จุดประกายให้ความนิยมของ Horror นั้นเลี้ยวออกมาจากเรื่องผีปีศาจและเข้ามาสู่ช่วงยุคหลังสงครามโลกที่คนนั้นได้ยินเรื่องราวของโศกนาฏกรรมที่เกิดจากฝีมือมนุษย์มากขึ้นความกลัวของคนในยุคนั้นเนี่ยเลี้ยวจากเรื่องเหนือธรรมชาติมาสู่ความกลัวเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเอง อย่าง Psycho Silence of the Lamb แล้วก็วงการ horror เนี่ยก็เดินทางเข้าสู่จอเงินก็คือกลายเป็นหนังนั่นแหละ ซึ่งยุคนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับยุคที่นิยายที่เรารู้จักกันอย่าง Shining หรือว่า It ของ Stephen King เนี่ยถูกตีพิมพ์ออกมา ก่อนที่จะหมุนมาถึงยุค สองพัน ทุกวันนี้ที่เรารู้จักกันกับ Internet Horror หรือว่า Analog Horror ในทุกวันนี้ แต่ Horror เนี่ยมันก็เหมือนกับช่องอื่นๆที่แบบว่าไม่ว่าจะมี subgenre เกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆแต่อันเก่าๆเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไปแต่อย่างใด การจำกัด subgenre ของ Horror เนี่ยในวิดีโอนี้นะเราจะแบ่งออกเป็น สอง แบบ แบบแรกก็เราจะไล่ฟังโดยใช้ไทม์ไลน์เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพของวิวัฒนาการว่ามันเกิดการผันตามช่วงเวลามายังไงบ้าง แต่ต้องบอกก่อนว่าเราจะครอบคลุมมันได้ไม่ครบ หรือว่าไม่ได้ลงลึก แล้วก็ช่วงเวลาที่เราพูดถึงเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงว่ามันเป็นช่วงเวลาที่มันเพิ่งเกิด แต่ว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่มันอาจจะเกิดมาแล้ว แล้วมันค่อยมาดังในช่วงนั้น คือได้รับความนิยมในวงกว้าง แล้วชื่อของยุคบางยุคเนี่ยก็ไม่ได้อ้างอิงอะไรกับใครทั้งนั้นนะคะ ตั้งขึ้นมาเอง แค่หาข้อมูลรวมๆแล้วรู้สึกว่ามันเหมาะกับชื่อนี้เฉยๆดังนั้นถ้าผู้รู้เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนก็สามารถเข้ามาแก้ไขกันได้ในช่องคอมเมนต์จ้า อ่ะ มา เรามาสตาร์ทกันที่ Gothic Horror ก็คือยุคแบบ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ บวกบวกบวก Gothic Horror เนี่ยเป็น genre ที่เป็นเหมือนกับจุดกำเนิดของ Horror ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ โดยความที่ทุกวันนั้น ตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีฌองที่เรียกว่า horror แต่ว่าคนเขาเรียกกันว่า Gothic Novel แต่ถึงจะบอกว่ามันเป็นจุดกำเนิดของ horror แบบที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้เนี่ย ถ้าได้ลองอ่านเรื่องราวเหล่านี้เนี่ย ก็จะพบว่ามันน่ากลัวน้อยกว่า horror ในปัจจุบันมากๆ น่ากลัวน้อยกว่าในที่นี้เนี่ย เรากำลังพูดถึงแบบฉากผีไล่กวดหรือว่าเห็นอะไรที่มันอิ่วๆน้อยกว่าทุกวันนี้มาก ความน่ากลัวของ Gothic horror นั้นอาศัยบรรยากาศของเรื่องที่ทำให้คนอ่านรู้สึกกดดัน รู้สึกเหมือนจะเจออะไรบางอย่างมากกว่า หลายๆเรื่องเนี่ยมักจะมาในรูปแบบของเรื่องเล่าในเรื่องเล่า หรือว่าเป็นเรื่องเล่าในเรื่องเล่าในเรื่องเล่าอีกทีนึง หรือมีการสับตัวเอกไปโฟกัสที่ตัวละครอื่นๆ ที่บางทีก็อาจจะยังไม่ได้เชื่อมโยงกันมาเชื่อมโยงกันก็คือฉากสุดท้าย โดยงาน Gothic Horror นั้นจะเน้นที่เรื่องของตัวละครที่เป็นคนมากกว่าการไปเจอตัวปีศาจจริงๆ แล้วปีศาจเนี่ยเวลามาก็คือมาเป็นตัวเลย ไม่มีแบบเป็นผีเป็นอะไรทะลุทะเลอะอะไรไม่มี แต่ปีศาจในเรื่องของ Gothic Horror เนี่ยจะได้รับ airtime น้อยมากๆ บางทีเนี่ยกว่าจะมาก็คือฉากสุดท้าย หรือไม่ก็ใกล้ๆจบเรื่องแล้ว หรือบางทีมาแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรน่ากลัวเฉยๆ โดย setting ของเรื่องเนี่ยมักจะเกิดในคฤหาสน์ยุควิกตอเรียนที่มีบรรยากาศทึมๆ หรือไม่ก็ในเมืองที่วังเวงที่ตัวเอกจะต้องเข้าไปสำรวจ อะไรทำนองนี้ และถ้าเราขยับถัดออกมา มาจนถึงช่วง หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ เนี่ย เราก็จะเจอกับสไตล์ที่ถ้ามองไกลๆแล้วหรี่ตานิดนึงเนี่ย ก็จะไม่ได้แตกต่างอะไรกับ Gothic Horror ขนาดนั้น นั่นก็คือ Cosmic Horror นั่นเอง เพราะว่าวิธีการเล่าเรื่องของ Cosmic Horror นั้นไม่ได้มีความแตกต่างกับ Gothic Horror สักเท่าไหร่ เพราะว่าด้วยสไตล์การเขียนและวิธีการดำเนินเรื่องเนี่ยแทบไม่มีความแตกต่างอะไรกับ Gothic Horror เลย แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันจริงๆอ่ะคือ key หลักของเรื่อง อย่างพวกผีหรือปีศาจใน Gothic Horror เนี่ยมันจะเป็นตัวแทนของความผิดทางสังคม ส่วนมากก็เป็นการกระทำนอกรีตทำให้วิธีการกำจัดเนี่ยมีการทำได้ก็คือ Holy Trinity Let's go baby แต่ว่า Cosmic Horror นั้นไม่ใช่ ความน่ากลัวของ Cosmic Horror นั้นไม่ได้อยู่ที่ความกลัวที่จับต้องได้อย่างการทำผิดของสังคม แต่เป็นความกลัวในสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ ปกติเรามักจะได้ยินว่ากลัวในสิ่งที่เราไม่รู้ แต่ว่า Cosmic Horror เนี่ยบอกว่าไม่สิ่งที่เราไม่รู้เนี่ยพอรู้แล้วมันก็จะไม่น่ากลัวใช่ปะแต่ถ้ามันมีสิ่งที่เราไม่สามารถแม้แต่จะรู้มันได้เลยมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียว อย่างที่เราได้บอกไปว่าวิธีการดำเนินเรื่องเนี่ยไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับ Gothic Horror ที่เน้นไปที่การบิวบรรยากาศ แต่ว่าอีกความแตกต่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือตอนจบผลลัพธ์สุดท้ายของตัวเอกในเนื้อเรื่องของ Cosmic Horror เนี่ย ตัวเอกนั้นจะไม่สามารถเข้าใจได้อยู่ดีว่าสิ่งที่ตัวเองนั้นกำลังเผชิญอยู่คืออะไร ทำให้บางเรื่องเนี่ยไม่มี conclusion หรือว่าไม่ได้มีตอนจบที่เป็นเหมือนกับ traditional นิยายที่แบบว่าฆ่าผู้ร้ายได้แล้วจบอะไรเงี้ย เมื่อเข้าสู่ช่วงยุค สามสิบ สี่สิบ เนี่ย วงการ horror เนี่ยก็พาตัวเองเข้าไปสู่จอเงิน หรือเรียกง่ายๆว่าหนังผีนั่นแหละ โดยยุคนี้จะเริ่มมาในช่วงท้ายของปี สามสิบ ที่ฮอลลีวูดนั้นเริ่มทำหนัง horror ออกมา ซึ่งสมัยนั้นจริงๆยังไม่เรียกว่าหนัง horror เลยด้วยซ้ำ โดยเริ่มจากหนังเรื่อง Dracula ของค่าย Universal ที่เป็นการหยิบเอานิยาย Gothic Horror ในชื่อเดียวกันของ Bram Stoker นั้นมาดัดแปลง เป็นจุดเริ่มต้นของแวมไพร์ที่เราเข้าใจกันในทุกวันนี้ และแน่นอนว่าถ้า Twilight มันขายได้ Dracula ของ Bram Stoker นั้นก็ขายได้เหมือนกัน และพอฮอลลีวูดเห็นว่าหนังเรื่องนี้ได้รับความนิยมสูงมากทำให้มีการเอานิยาย Gothic Horror เรื่องอื่นๆเนี่ยมาดัดแปลงตามๆกันอย่าง Frankenstein Monster ของ Mary Shelley ซึ่งก็เป็นยุคที่ตอนนี้ Universal เขาเรียกว่าเป็น Classic horror ของตัวเองไปแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผู้คนตื่นเต้นมากที่ได้เห็น horror ในรูปแบบของภาพยนตร์ เพราะว่าภาพที่มันบรรยายในหนังสือเนี่ยถูกทำออกมาในรูปแบบของคนแสดงทำให้ความน่ากลัวเนี่ยมันออกมาเห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้น และได้รับความนิยมอย่างเห็นได้ชัด เป็นจุดเริ่มต้นของ horror ในรูปแบบของ speculation หรือว่า horror ที่คนเห็นได้นั่นเอง ขยับมาถึงยุค ห้าสิบ และ หกสิบ เนี่ย ในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นักเขียนหน้าใหม่หลายคนเริ่มเอียนกับผลงานสไตล์ Gothic horror และหันมาสนใจ horror ที่เกิดจากฝีมือมนุษย์มากขึ้น ซึ่งหัวใจหลักๆที่ทำให้เกิดสิ่งนี้นั้นก็คือผลพลอยได้จากสงครามโลกครั้งที่ สอง ที่ทำให้คนนั้นหวาดกลัวเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองมากกว่าที่จะกลัวสิ่งเหนือธรรมชาติ ผนวกกับข่าวสารบ้านเมืองในยุคนั้นที่มีการเผยแพร่ข่าวของฆาตกรโรคจิตมากขึ้นทำให้เกิดนิยายที่เป็นคลาสสิกของวงการ horror อย่างไซโคของโรเบิร์ตบลอชที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคดีของเอ็ดกีนหรืออย่างเรื่อง Red Dragon ของโทมัสแฮร์ริสนิยาย horror สไตล์สืบสวนสอบสวนเนี่ยก็มาในยุคนี้เหมือนกัน พูดชื่อนิยายก็อาจจะงงๆ แต่ถ้าพูดชื่อว่าด็อกเตอร์ฮันนิบาลเลกเตอร์เนี่ยก็อาจจะรู้จักกันดี ก็คือ Red Dragon เนี่ยเป็นนิยายเล่มก่อนที่จะมาเป็น Silence of the Lamb นั่นเอง รวมไปถึงนิยาย horror ที่เป็นสไตล์ slasher ที่มาได้รับความนิยมในช่วงนี้เหมือนกัน นับว่าเป็นจุดที่ horror นั้นขยับจากความกลัวปีศาจมาเป็นความกลัวคนด้วยกันเอง รวมไปถึงเป็นจุดเริ่มต้นของ horror ที่เน้นหนักไปการทำให้คนเห็นภาพที่รู้สึกสยดสยองมากขึ้น ต่อมายัง หกสิบถึงเจ็ดสิบ เนี่ย หลังจากที่นิยายเรื่องไซโคได้รับความนิยมมากๆ แน่นอนว่าฮอลลีวูดก็เลยอยากมีส่วนร่วมในความโด่งดังครั้งนี้ และนิยายเรื่องนี้ก็ถูกดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์ในใช้ชื่อเดียวกัน โดยมีอัลเฟรด ฮิชคอกเข้ามาเป็นผู้กำกับ และทำให้ไซโคเนี่ยได้ขึ้นแท่นว่าเป็นหนังคลาสสิกของ psychological horror รวมไปถึงเป็นผลงานชิ้นโบแดงของอัลเฟรด ฮิชคอกด้วย ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยถูกจัดว่าน่ากลัวมากในยุคนั้น มีการแสดงให้เห็นฉากคนโดนฆ่าอย่างชัดเจน รวมไปถึงบรรยากาศที่กดดันและตื่นเต้นทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของหนัง psychological horror ที่เราเข้าใจกันทุกวันนี้เลย และทำให้คนนั้นหันมาสนใจ horror ที่เป็น genre ของหนังมากขึ้น และในแวดวงหนังอินดี้เนี่ยหนัง slasher หรือ splatter เนี่ยก็มีจุดเริ่มต้นมาจากช่วงนี้เช่นกัน ในขณะเดียวกันเนี่ยในวงการนิยายก็มีการนำเอาเรื่องราวสไตล์ gothic horror กลับมา โดยทำให้มันฉูดฉาดขึ้น แทนที่จะเป็นปีศาจโฉบไปโฉบมา ก็กลายเป็นเห็นปีศาจที่น่าขยะแขยงมากขึ้น มีการบรรยายถึงความน่ากลัวที่มากขึ้นจากแต่ก่อน นิยายในยุคนี้นะมีการเปลี่ยนแปลงจากการทำให้คนกลัวแบบลุ้นๆ ไปเป็นทำให้คนกลัวด้วยกราฟิกที่มีความรุนแรง โดยในยุคนี้เนี่ยนิยาย gothic horror นั้นจะมีการแสดงให้เห็นศพหรือชิ้นส่วนคนอะไรทรงๆนี้มากขึ้น นิยายที่ดังๆตอนนั้นก็จะมี Exorcist ของวิลเลียมปีเตอร์แบลตตี้และหนังที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของหนังซอมบี้ผีดิบอย่างเรื่อง Night of the Living Dead ก็ถูกนำมาฉายในช่วงนี้เช่นกันมาจนถึง เจ็ดสิบ และ แปดสิบ เนี่ย เป็นยุคที่เราน่าจะเริ่มคุ้นชื่อกันมากขึ้น โดยในงานเขียนเนี่ย เริ่มมีการเล่นกับความกลัวที่เกิดขึ้นในสมองของเราเอง หรือความโดดเดี่ยวหรือ paranoid อะไรทำนองนี้ เป็นเหมือนกับการกลับมาของ Cosmic Horror แต่ความแตกต่างของมันนั้นอยู่ที่สมัย Lovecraft เนี่ย มันคือมี being ที่ยิ่งใหญ่มากๆจนเราไม่สามารถเข้าใจมันได้ ซึ่งอันนี้มันก็มีแต่ว่าปีศาจตัวนั้นมันอาจจะไม่ใช่ core หลักของเรื่อง แต่ core หลักของเรื่องเนี่ยคือเรื่องของสิ่งที่ตัวละครต้องดีลในสมองของตัวเองมากกว่าทำให้เราเนี่ยไม่สามารถแน่ใจได้ว่าตัวละครเนี่ยคิดไปเอง หรือว่ามันเป็นเหตุการณ์แปลกประหลาดที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งนักเขียนที่มาแรงในยุคนั้นเนี่ยก็คือสตีเฟนคิงนั่นเอง ในขณะเดียวกันในช่วง เจ็ดสิบ เนี่ยในอิตาลีก็มีสไตล์หนัง horror แบบใหม่โผล่เข้ามา เรียกว่า Giallo ในภาษาอิตาลีแปลว่าสีเหลือง อ่านถูกไหม ไม่รู้ โดยหนัง Giallo นั้นเป็นหนังที่เข้ามาจุดประกายของหนังผีที่มีสีสันฉูดฉาด มีการ stylize ภาพหนักๆ cinematography ที่สวยงาม และเป็นการทำให้เรื่องนั้นมีความรู้สึก surreal มากขึ้น ออกไปในแนวแนวหลอนประสาทมากกว่าที่จะมืดๆทึมๆ แล้วว่าถ้าเทียบกันมันให้อารมณ์เหมือน weirdcore ในยุคเนี้ยแต่ว่ามันเป็นหนัง ส่วนเนื้อหานี่ก็ต้องบอกตามตรงว่าเราก็ดูรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ในวงกว้างเนี่ยเราว่าจริงๆหลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้จักหนัง Giallo มากขนาดนั้น เพราะมันก็คงไม่ได้ดังขนาดหนังฮอลลีวูดนะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นหนังที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทำหนัง horror ในสมัยนี้ไม่น้อยเลย อย่าง Midsommar หรือว่า Mother เนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Giallo เหมือนกัน มาเรามาถึงครึ่งทางแล้ว ในช่วงยุค แปดสิบถึงเก้าสิบ เนี่ยเป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของ Special Effect Makeup เลยก็ว่าได้ อย่างพวก Practical Effect อย่าง Makeup หรือว่าเลือดหรืออะไรเงี้ยมันมีการใช้เข้ามาในหนังมากขึ้น ถึงแม้ว่าถ้ามองดูจริงๆเนี่ยหนังมันจะไม่ได้เลือดสาดขนาดเท่ากับสมัยนี้ก็เถอะ แต่ตอนนั้นที่หนังพวกนี้ออกมาเนี่ยเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยเลย ซึ่งเราว่ามันทำดีมากเลยนะ เพราะว่ากลับไปดูแล้วก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันดูเก่าขนาดนั้น เรื่องที่ดังๆในตอนนั้นเนี่ยก็คือพวกศุกร์สิบสาม หรือว่า Friday thirteen ที่กลายเป็นหนังสุดคลาสสิกในวงการ horror ไปแล้ว เลยส่งผลให้มีหนังฆาตกรโรคจิตแบบ slasher ขึ้นมาเป็นโนหนึ่งในวงการ horror รวมไปถึงหนัง splatter ที่เป็น subgenre ของ horror ที่อัปเกรดความรุนแรงจาก slasher ขึ้นมาให้เห็นมากขึ้น ในขณะเดียวกันช่วง เก้าสิบ เนี่ย อันที่จริงอันนี้ก็ไม่ได้มีใจความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะนะ แค่แปะมาให้ดูด้วยเฉยๆว่าหลังจากความสำเร็จของช่วง แปดสิบ ของหนัง slasher หรือว่าหนัง horror ทั้งหลายเนี่ยเหล่าการ์ตูนนั้นก็มีการใส่ความเป็น horror เข้ามา อย่าง Courage หมาน้อยผู้กล้าหาญเนี่ยก็เป็นผลพวงของยุคนี้เช่นกัน แต่ถึงอย่างนั้นความเป็น horror ในการ์ตูนสำหรับเด็กเนี่ยมันเป็น horror ที่เอียงไปทางแฟนตาซีที่มีผีหรือว่าแฟนตาซีที่มีความน่ากลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่านอกจาก body gore แล้วก็ children horror แล้วเนี่ยมันก็ยังเป็นการกลับมาของ psychological horror อย่างเรื่อง Shining แล้วก็ Silence of the Lamb เนี่ยก็อยู่ในช่วงนี้เช่นกัน เริ่มจากเรื่อง Shining เนี่ยเข้าฉายในปี แปดสิบ แล้วก็ Silence of the Lamb ที่เข้าฉายในปี เก้าสิบเอ็ด Silence of the Lamb เนี่ยถูกดัดแปลงมาจากนิยายในชื่อเดียวกัน เป็นหนึ่งในหนังที่ได้รับรางวัล Big Five จากออสการ์ ซึ่งรางวัล Big Five เนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของหนังที่ชนะ ห้า รางวัลใหญ่ของออสการ์ ซึ่งก็คือรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยม รางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยม นักแสดงนำชาย นักแสดงนำหญิง แล้วก็บทละครดัดแปลงยอดเยี่ยม แล้วก็นับตั้งแต่ Silence of the Lamb เนี่ยก็ยังไม่มีใครได้ชนะ Big Five อีกเลย รวมไปถึงการที่มันเป็นหนัง horror เพียงเรื่องเดียวที่ชนะรางวัลภาพยนตร์ดีเด่นทำให้รู้เลยว่าออสการ์เนี่ยไม่ค่อยชอบ genre นี้สักเท่าไหร่ แล้วก็เอาจริงๆ นักวิจารณ์หนังหลายๆคนในทุกวันนี้เนี่ยก็ยังมองว่า horror เนี่ยเป็นช่องที่มีหนังที่ไม่มีความจริงจังไม่มีความซับซ้อนเท่ากับหนังประเภทอื่นๆ อย่างดราม่าหรือว่าหนังชีวิต ต่อมาเนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงยุค สองพัน หรือว่า วาย ทู เค ละ ซึ่งเป็นยุคที่การใช้กล้องดิจิตอลเนี่ยเป็นอะไรที่แพร่หลายมากขึ้น คนทั่วไปสามารถหาซื้อกล้องวิดีโอเหล่านี้ได้ไม่ยาก ทำให้ผู้กำกับในยุคใหม่เนี่ยสามารถถ่ายทำหนัง homemade ด้วยตัวเอง เป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของหนังสไตล์ found footage โดยหนังสไตล์นี้เนี่ยถูก kick off โดย Blair Witch Project จากปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าเก้า ซึ่งหนังสไตล์ found footage เนี่ยมาทำให้เส้นแบ่งระหว่างความจริงกับเรื่องแต่งนั้นบางลง และเข้าถึงความกลัวของคนยุคใหม่ได้มากขึ้น เพราะว่าหนังสไตล์ found footage นั้นเป็นการทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังดู record ที่ใครสักคน ซึ่งแบบเป็นคนทั่วไป geeky อาจจะแบบเดินเข้าไปในป่าแล้วก็เจอสิ่งนี้มันเลยทำให้เรารู้สึกว่ามันใกล้ตัวเรามากขึ้น แล้วก็เลยน่ากลัวมากขึ้น โดยหนังเรื่อง Blair Witch Project เนี่ยก็เป็นหนังที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ Paranormal Activity ด้วยและในช่วงปี สองพันสิบ เนี่ยวงการหนังเนี่ยก็มีการนำเอา Gothic Horror กลับมาอีกครั้งหนึ่งเป็น Gothic Horror Revival ซึ่งเป็นการกลับมาของหนัง Gothic Horror ในรูปแบบ modern ที่มีการนำเอาวิธีการของ subgenre อื่นๆมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นความ gore ที่มีมากขึ้นเหมือนหนัง slasher มีการ build tension แบบ psychological horror แต่โดย key หลักแล้วเนี่ยก็ยังจะมีจุดสนใจอยู่ที่ผีที่เราจะเห็นมันออกมาเป็นรูปธรรม มี setting ที่มืดๆทึมๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คือเป็นเอกลักษณ์ของ Gothic Horror อยู่แล้ว ในช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มได้ยินชื่อที่แบบว่าหลายๆคนคุ้นหูกันแล้วอย่าง Mike Flanagan ที่กำกับ Hill House Oculus Hush หรือว่า James Wan ที่เป็นคนกำกับ Insidious Conjuring แล้วก็ Annabelle แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยช่วงปี สองพันสิบ ที่เป็นช่วงบูมของอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มี subgenre ของ Horror ที่เราคิดว่าใหม่ที่สุดละโผล่เข้ามานั่นก็คือ Internet Horror นั่นเอง โดยตัว core ของ Internet Horror เนี่ยมีความคล้ายกับ Found Footage ที่เกิดจากการที่เทคโนโลยีนั้นเข้าถึงคนและกลายเป็นรูปแบบของสื่อประเภทใหม่ขึ้นมาไอเทคโนโลยีที่ว่าเนี่ยก็คืออินเทอร์เน็ตนั่นเอง ซึ่งการมาของ Internet Horror เนี่ยก่อนที่มันจะมี Creepypasta scp อะไรพวกเนี้ยมันคือมาในรูปแบบของอีเมลลูกโซ่ หรือว่าข้อความลูกโซ่ แล้วก็ค่อยขยับมาเป็นพวก Creepypasta scp Backroom Analog Horror ใดๆ ซึ่ง key ของ Internet Horror เนี่ยเรารู้สึกว่ามันมีความคล้ายกับ Found Footage อย่างที่เราบอกไปว่ามันมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ ทั้งในเชิงความรู้สึกแล้วก็ context ของตัวสื่อเอง ซึ่งจะแตกต่างจากหนังหรือว่านิยายที่มันเป็นผลงานที่ถูกจัดจำหน่ายออกมาโดยผ่านการกรองอย่างถี่ถ้วนทำให้คนเสพเนี่ยมีความเข้าใจอยู่แล้วว่ามันเป็นผลงานที่ถูกทำออกมา และถูกคิดมาอย่างดีโดยใครสักคน ในขณะที่ Internet Horror เนี่ยมันเกิดขึ้นบนโลกอินเทอร์เน็ตที่ใครๆก็เข้าถึงได้ทำให้ format หรือว่าวิธีการเล่าเรื่องนั้นให้ความรู้สึก authentic มากกว่า ดูเข้าถึงได้มากกว่า แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันดูจริงมากกว่า เหมือนเรากำลังอ่านโพสต์ประสบการณ์ของใครสักคน หรือแม้กระทั่ง analog horror ที่มาใน format ของพวกเทปต่างๆ นั่นก็เป็นการที่ทำให้คนดูรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เคยถูกฉายหรือถูกบันทึกโดยใครสักคนจริงๆ สุดท้ายเนี่ยก็เป็นการกลับมาของ psychological horror ที่ได้รับความนิยมกลับมาในช่วงปี สองพันสิบเจ็ด กลายเป็น psychological horror revival ซึ่งก็อาจจะต้องขอบคุณ Get Out ที่ได้ส่งชื่อเข้าชิงออสการ์ถึงจะไม่ได้รางวัลภาพยนตร์ดีเด่นก็ตาม รวมไปถึงค่ายหนังอินดี้อย่าง เอ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็ได้หันมาจับ genre นี้เช่นกัน แล้วก็ปล่อยหนังผีที่น่าสนใจออกมาหลายเรื่องอย่าง Hereditary Midsommar ซึ่งจุดเด่นของเรื่องหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยคือมีตัว cinematography ที่มีความ stylize สูง มีการเล่นมุมกล้องหรือสีสันที่จัดจ้านมากขึ้น ภาพที่ออกมามันก็จะมีความชวืบชวาบมากขึ้น ซึ่งถ้าให้เรามองดูเนี่ยเรารู้สึกว่าผู้กำกับหลายคนในยุคนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ Giallo ของอิตาลีในช่วง เจ็ดสิบ แต่ว่าการแบ่ง sub genre ออกมาเป็นยุคๆเนี่ยก็อาจจะทำให้หลายคนนึกภาพไม่ออกว่าไอ้ sub genre แต่ละอันเนี่ยมันหน้าตาแบบไหน ดังนั้นการแบ่งประเภทของ sub genre ที่เราจะทำอีกอันหนึ่งในคลิปนี้เนี่ยก็คือการแบ่งตาม subject หรือว่าตามเนื้อหาที่ปรากฏในสื่อ แต่การแบ่งอันนี้เนี่ยต้องโน้ตไว้ก่อนเลยว่ามันอาจจะมีบางเรื่องหรือบางอันที่เราหยิบมาเป็นตัวอย่างในประเภทหนึ่งๆแต่จริงๆเราก็สามารถอยู่ในอีกประเภทหนึ่งได้เหมือนกัน อย่างไรซะการจัดประเภทสื่อหรือว่าการจัดประเภทอะไรก็ตามเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสิ่งปัจเจกที่ขึ้นอยู่กับความเห็นของคนดู และก็จะต้องขอโทษล่วงหน้าด้วยท่าไหนเราพูดแล้วรู้สึกว่ามันงง เพราะว่าเอาจริงๆก็นึกไม่ค่อยออกว่าจะอธิบาย <laughs> ยังไง ด้วยความที่ horror มันเป็นความนามธรรม มันเป็นอะไรที่ต้องไปประสบด้วยตัวเองมันถึงจะเข้าใจว่าเราพูดถึงอะไร และหลักๆก็คือเราพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนั่นแหละ ผนวกกับว่าหนัง horror ส่วนมากเนี่ยมันจะไหลๆไปมาระหว่าง sub genre ของตัวเองด้วย เลยถ้าจะบอกว่า description ที่เราให้ในแต่ละช่องเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ในทุกๆเรื่องมันก็อาจจะไม่จริง เพราะฉะนั้นขอให้รู้ไว้ว่าข้อกำหนดที่เราพูดถึงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับตัวอย่างที่ยกมา แล้วถ้าใครฟังแล้วงงๆเนี่ยก็ลองเอาหนังที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยไปดู เรามาเริ่มกันด้วย horror ที่เราเห็นได้บ่อยๆ อย่าง psychological horror หรือว่าสยองขวัญเชิงจิตวิทยา ชื่อภาษาไทยยาวมาก โดย trope นี้เนี่ยก็จะโฟกัสความกลัวที่เกิดจาก anticipation หรือว่าความคาดหมายนั่นเอง ความคาดหมายในที่นี้มักจะเป็นความคาดหมายของคนดู หรือว่าคนอ่านที่รู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้น แต่มันจะเกิดขึ้นหรือยังนะ อะไรแบบนี้ โดย trope นี้เนี่ยอาจจะมีหรือไม่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวก็ได้ แต่อันนั้นน่ะคือมันไม่ใช่จุดโฟกัสของเรื่อง เพราะว่าจุดโฟกัสของเรื่องเนี่ยอยู่ที่ความกลัวในหัวของตัวละคร แล้วก็บรรยากาศที่น่าอึดอัดมากกว่า โดยมันก็จะแตกเป็น สอง ทางนั่นก็คือ realistic ไม่มีเรื่องเหนือธรรมชาติเลย ก็จะออกมาในทรงของฆาตกรตามล่าใครสักคน หรือว่ากำลังหนีอะไรสักอย่าง อย่างเรื่อง Don't Breathe ของปี สองพันสิบหก Get Out สองพันสิบเจ็ด Body สิบเก้า ของปี สองพันเจ็ด ของไทยเนี่ยก็เป็น psychological horror เหมือนกัน หรือว่าถ้ามีเรื่องเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวเนี่ย ก็จะได้feel feel กึ่งกึ่งเหมือนแบบให้อารมณ์เหมือนมีผี แต่ก็ไม่เชิงซะทีเดียวอย่าง Invisible Man ของปี สองพันยี่สิบ Orphan ของปี สองพันเก้า แล้วก็ Witch ของปี สองพันสิบห้า อย่างเงี้ย แล้วถ้าเราถอยออกมานิดนึงเนี่ย เราก็จะเห็นกับน้องของ psychological horror ที่ถ้ามองไกลๆ หรี่ตาเยอะๆ ก็อาจจะรู้สึกว่ามันเป็น psychological horror ได้อย่าง slasher นั่นเอง หนัง slasher เนี่ยเรียกง่ายๆแบบเหมารวมเลยนะ ก็คือหนังฆาตกรโรคจิต ซึ่งเป็น trope ที่ใกล้เคียงกับ psychological แต่ว่าจะเอียงมาในทางแบบกลัวมากกว่าอึดอัด อีกอย่างหนึ่งของ slasher ที่เราว่ามันเป็นจุดที่ทำให้มันต่างกับ psychological horror เนี่ยคือความสะใจ เป็นความสะใจแบบจะสะใจด้วยการเห็นคนเหล่านี้เอาตัวรอดหรือไม่รอดหรือทำอะไรสักอย่างอะคือมันจะได้ satisfaction สูงกว่าฌองอื่นๆ ที่อยู่ในร่มของ horror นะ อย่าง psychological มันจะเน้นไปที่การทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกตึงๆ ผ่อนๆ ไปจนจบ ในขณะที่ slasher เนี่ยมันเหมือนจะดึงให้ตึง แล้วก็ขาด แล้วก็เริ่มใหม่ ถ้าให้เปรียบเทียบเนี่ย psychological horror มันคืออีเพื่อนคนหนึ่งที่เดินมาแล้วก็แบบ เฮ้ย กูยังไม่โดนตัวมึงนะ กูยังไม่โดนตัวมึงนะแต่คือแบบมือมึงแบบอีกเซนนึงมันโดนตัวกูแล้วอะส่วน Slasher คือเพื่อนที่เดินมาแล้วก็เอ้ยเอ้ยกูจะแกล้งมึงนะกูจะแกล้งมึงแล้วแกล้งแม่งเลย ซึ่งการแบ่ง sub category ของ slasher เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ psychological horror เลยก็คือมีเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือว่าไม่มีเรื่องเหนือธรรมชาติ ถ้ามีเรื่องเหนือธรรมชาติเนี่ยก็จะเป็นพวกแบบ Chucky Happy Death Day ที่มันมีเนื้อเรื่องที่มันจะมีความกำกวมว่าเอ๊ะมันแฟนตาซีนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้แฟนตาซีขนาดนั้นเน้นไปที่การแบบโดนไล่ฆ่าอะไรเงี้ยมากกว่า แต่ถ้าเอียงมาทางแบบไม่มีแฟนตาซีอะไรเงี้ยก็คือจะมาทรงฆาตกรโรคจิต ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอย่าง halloween ของปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปดไอเจสันศุกร์สิบสามเนี่ยหรือว่าถ้าใหม่ขึ้นมาหน่อยก็จะมีเอ่อ Ready or Not ของปี สองพันสิบเก้า หรือว่า Pearl ของปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเรื่องนี้จะมีความแบบ giallo เบาๆมีอันนี้เป็นหนังของ เอ ยี่สิบสี่ แนะนำเหมือนกันสนุกดี และทีเนี้ยเรามี psychological horror เป็นพี่ใช่ไหมแล้วเราก็มี slasher เป็นน้อง แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีเด็กที่แม่งทำตัวนอกคอกกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาอะก็คือ splatter นั่นเอง splatter เนี่ยเป็นหนังที่ดันความสปรูสปราดของ slasher ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรนะสปรูสปราดคืออะไรสปรูสปราดมันคือเหมือนเลือดสาดอะแต่มันไม่ใช่อะมันคือความน่ากลัวของความรุนแรง ความสยดสยองที่บางทีมันแบบหมิ่นเหม่ระหว่างแบบ ew กับแบบเออแบบเห็นคนโดนหั่นเห็นคนหัวหลุดอะไรแบบนี้มันจะมีความแบบ body gore ที่แบบว่าชัดกว่า แต่ว่าแบบไม่ได้ต้องเลือดเยอะก็ได้ ถ้าให้เทียบกันเมื่อกี้ psychological มันคือดึงใช่ไหมดึงแล้วก็ผ่อนดึงแล้วก็ผ่อน แต่ว่าแม่งแบบไม่ทำอะไรกับมันสักทีอะแต่ว่า slasher มันคือดึงให้ขาดแล้วกูหยิบอันใหม่ขึ้นมาดูให้มึงดูใหม่ ส่วนอันนี้แม่งคือแบบกูฉีกให้มึงดูเลยฉีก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 ให้ดูเลย ถ้าเทียบเป็นแบบอุปมาเด็กเมื่อกี้คือแบบว่า psychological มันคือแบบเอ้ยจะโดนตัวแล้วนะ จะโดนตัวแล้วนะอุ้ยแต่ยังไม่โดนแต่ยังไม่โดน ถ้าเป็น slasher มันคือแบบเดินมาแล้วก็เอ้ยจะแกล้งมึงแล้วนะจะแกล้งมึงแล้วนะก็แกล้งมึงใช่ไหมแต่ว่าเฮีย splatter มันคือแบบเดินมาแล้วก็ตบผมดังโป้ง แล้วหันมามองหน้ากูตบใหม่โป้งอย่างนั้นซึ่งหนัง splatter เนี่ยจะไม่ได้แบ่งแบบว่า supernatural หรือว่า natural แล้วเพราะว่าแม่งไม่ใช่ key ที่ใครจะสนใจแล้วอะ splatter เนี่ยมันมี splatter ปกติ ก็คือเหมือนเรียกว่าแบบหนังเลือดสาดธรรมดา อย่างพวก Battle Royale ของปี สองพัน Final Destination ของปี สองพัน เหมือนกัน หรือว่าแบบ Saw อย่างเงี้ยของ สองพันสาม หรือว่าแบบลองของที่ดูแล้วแบบเออ กับแบบมันจะมีหนังที่เขาข้ามข้ามขึ้นไปละ มันจะไม่แบบดูแล้วแบบอือเออ แต่มันจะดูแล้วแบบฮะมึงทำทำไมเนี่ย ซึ่งมันก็จะมีอย่างเรื่องที่คิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักอย่างเรื่อง Human Centipede ไอ้ตะขาบคนของปี สองพันเก้า ซึ่งเรื่องนี้คือเป็นแบบ bottom line ของสไตล์นี้นะนี่คือแบบว่าในนั้นคือมันเป็นมันไปได้ไกลมาก ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า I Spit on Your Grave ของปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ซึ่งส่วนตัวตอนที่ดูตอนนั้นเราอะรู้สึกว่าภาพมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น แต่ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยก็คือค่อนข้าง extreme ซึ่งถ้าให้ไล่บาร์ลงมาเนี่ย psychological horror มันจะมีความสมจริงมากกว่า แล้วก็ slasher รองลงมา แล้วก็ splatter เนี่ยคือมึงเวอร์ แล้วคือมึงแบบปรปราปรปราดูเพื่อความบันเทิงอะเพราะฉะนั้นถ้าเราขยับลงมาอีกที่เป็นความแฟนตาซีของ horror เนี่ยเราก็จะมาเจอกับ monster horror หรือว่า horror ที่มาในรูปแบบของสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่จับต้องได้ ซึ่งในยุคหลังๆมานี้เนี่ยบางคนเขาก็ไม่จัดว่าหนัง monster มันอยู่ในหมวดหมู่หนังสยองขวัญแล้วนะ มันเป็นเหมือนเอียงไปทาง thriller หรือว่า action อะไรเงี้ยมากกว่า แต่โดยส่วนตัวเรามองว่าถ้ากลับไปดูอันเก่าๆก็น่ากลัวนะ อย่างแบบเอเลียนหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าอย่างเงี้ยซึ่งการจัดหมวดหมู่ภายในของ Monster Horror เนี่ยก็คือง่ายมากเลย ก็แบ่งตามตัวเลย Alien Alien หนึ่งเก้าเจ็ เจ็ดสิบเก้า Quiet Place สองพันสิบแปด Predator หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อย่างเงี้ย Zombie Walking Dead เนาะ สองพันสิบ Dawn of the Dead สองพันสี่ Train to Busan สองพันสิบหก หรือว่ามาเป็นสิ่งมีชีวิตบนโลกมนุษย์แบบเราเห็นได้อะไรเงี้ย อย่างเรื่อง Jaws หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เงี้ยเขาก็บอกว่ามันก็น่ากลัวเป็นหนังเป็นหนัง horror เรื่องหนึ่ง ถึงแม้ว่าเราดูแล้วเราจะเฉยๆก็เถอะ หรือว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Cujo ของปี หนึ่งเก้าแปดสาม อันนี้ไม่เคยดู แต่เขาบอกว่าน่ากลัว หรือบางทีเนี่ยมันก็มาเป็นแบบ original creature ของเรื่องเลย อย่าง The Host ของปี สองพันสิบหก ที่เป็นหนังเกาหลีนะ แล้วก็ Stranger Things อย่างเงี้ย เพื่อนเราที่แบบว่าไม่รู้ว่ามันจะมีตัวอะไรพวกนี้ออกมา มันก็บอกว่าน่ากลัวเหมือนกันนะ แล้วถ้า monster เนี่ยเป็นตัวอย่างของความกลัวที่เราจับต้องได้ ความกลัวที่เราจับต้องไม่ได้แต่สัมผัสได้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นแนวหนัง supernatural เป็นความกลัวในแง่มุมของเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือพูดง่ายๆคือกลัวผีนั่นเอง ซึ่งผีณที่นี้เนี่ยอาจจะมากับบ้านมากับของมาเฉยๆ แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องเป็นวิญญาณคนเสมอไปด้วย บางทีมันก็เป็นวิญญาณปีศาจได้เหมือนกัน แบบมากับบ้าน Haunted House บ้านผีสิงอะไรเงี้ย ก็จะมีเรื่อง Haunting of Hill House ซึ่งเป็นซีรีส์ของปี สองพันสิบแปด ของ Mike Flanagan อันนี้ขอนอกเรื่องแป๊บนึง recommend มากๆ เป็นซีรีส์ที่เราคิดว่ามันดูแล้วสนุกแบบสนุกกูดูซ้ำอะส่วนตัวจริงอยากทำวิดีโอเกี่ยวกับ Hill House มาก แต่ว่ารู้สึกว่าฝีมือทำไม่ถึง ทำแล้วเดี๋ยวมันไม่เด็ด ก็เลยไม่ยอมทำสักที <laughs> แต่ว่าถ้ามีคนในคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าแบบอยากดูอยากดูก็จะอาจจะทำก็ได้ แล้วก็จะมีซีรีส์ที่เหมือนเป็นซีรีส์เดียวกับ Hill House ก็คือ Haunting of Bly Manor ของ Mike Flanagan เหมือนกันของปี สองพันยี่สิบ หรือว่าถ้าเป็นหนังไทยเนี่ยก็จะมีลัดดาแลนด์ สองพันสิบเอ็ด เนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นมากับของนะ เป็น Haunted MacGuffin มาแบบเป็นของต้องสาปเลย หรือไม่ก็โดนผีสิงมาอย่าง The Ring หนึ่งเก้าเก้าแปด Annabelle สองพันสิบสี่ Talk to Me สองพันยี่สิบสอง หรือว่า Sinister สองพันสิบสอง เนี่ยก็เป็นของต้องสาปเหมือนกัน แล้วก็แบบที่ไม่มากับอะไรเลย มาเฉยๆ ก็คือเป็นหนังผีธรรมดา ซึ่งก็คือเป็นฌองยอดฮิตของบ้านเราอย่างสี่แพร่ง สองพันแปด เนาะ Lights Out สองพันสิบหก The Others สองพันหนึ่ง หรือว่าถ้าผีมาเป็นตัวๆแล้วรู้สึกว่าไม่พอใจอยากจะทำอะไรสักอย่าง ก็จะกลายเป็น Possession ก็คือหนังที่คนโดนผีสิงนั่นเอง อย่างร่างทรง สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ล่าสุดหนังไทยเลย Exorcist หนึ่งเก้าเจ็ดสาม Hereditary สองพันสิบแปด แล้วถ้าเราขยับตามสเปกตรัมออกไปอีกเนี่ย ให้มันไกลจากความกลัวที่จับต้องไม่ได้ไปสู่ unknown territory ที่เรียกว่า cosmic horror เนี่ย มันก็จะกลายเป็นความกลัวในเรื่องของเรื่องที่อยู่เหนือธรรมชาติที่เหนือธรรมชาติขึ้นไปอีก เป็นความกลัวที่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ย มันแอบเหมือนแบบเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรากลัวอะไร รู้แค่ว่าแบบมันน่ากลัวเพราะว่าเราไม่รู้มันคืออะไร ซึ่ง subcategory ของ cosmic horror เนี่ยก็จะแจงออกมาได้เป็น สอง ประเภท ก็คือเป็น creature มาเป็นตัว แต่ส่วนมากก็คือแค่เห็นเป็นตัวนะ แต่ตอบไม่ได้หรอกว่ามันคือตัวอะไรมาจากไหน อะไรอย่างเงี้ย เหมือน The Mist ของ สองพันเจ็ด หรือว่าโทมิเอะของอาจารย์อิโต้จุนจิที่เป็นมังงะที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อย่างเงี้ย ก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าอีเจนี่มาจากไหน หรือว่า It ของ Stephen King ที่เป็นหนังในปี สองพันสิบเจ็ด ที่สร้างมาจากหนังสือในชื่อเดียวกันที่ออกมาในปี หนึ่งเก้าแปดหก อีก trope หนึ่งของ Cosmic Horror เนี่ยก็คือเป็น Phenomenon มาในรูปแบบของสถานการณ์ที่แปลกประหลาดที่หาต้นตอไม่ได้ ซึ่งเบื้องหลังของ Phenomenon อันนี้เนี่ยอาจจะมีตัวอะไรสักอย่างที่บงการอยู่ก็ได้ แต่ว่ามันไม่ได้โผล่เข้ามาในเรื่องเป็นตัวละครหลัก ใน category นี้เนี่ยก็จะมี In the Tall Grass หนังสือของ Stephen King ในปี สองพันสิบสอง ที่ถูกทำเป็นหนังในปี สองพันสิบเก้า มังงะเรื่องอุซุมากิในปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าแปด ของอาจารย์อิโตจุนจิ หรือว่า Color from Outer Space ที่เป็นหนังสือเรื่องหนึ่งของ Lovecraft ที่เขียนขึ้นในปี หนึ่งเก้าสองเจ็ด แล้วก็ถูกทำเป็นหนังในปี สองพันสิบเก้า หนังดีไหมไม่รู้ยังไม่ได้ดู ก็หมดละ Horror เนี่ยเอาจริงๆเป็น genre ที่ใหญ่มากๆ ทำให้วิธีที่จะแจง sub genre ออกมาให้ครอบคลุมจริงๆเนี่ยมันเป็นไปได้ยาก คือเราจะจัด sub genre จากเนื้อหาก็ได้ ประเภทสื่อก็ได้ อะไรแบบเนี้ย มันเลยทำให้ถ้าให้พูดจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราเจาะละเอียดกว่านี้ คลิปนี้น่าจะออกไม่ทัน halloween แต่ถ้าใครอยากเห็นเราเจาะลงอันไหนลึกเป็นพิเศษก็บอกได้ เอาไว้ halloween ปีหน้าอาจจะทำให้ หรืออาจจะก่อน halloween ก็ได้ เพราะว่าจริงๆส่วนตัวก็คือชอบ horror อยู่แล้ว โดยเฉพาะพวก gothic horror ทั้งหลายเนี่ยชอบมาก horror นั้นเป็นฌองที่เป็นการหยิบเอาคอนเซปต์ที่อยู่คู่กับมนุษย์มาโดยตลอดอย่างความกลัวเนี่ยมาทำให้มันกลายเป็นสิ่งบันเทิง ซึ่งแค่โดยตัวคอนเซปต์เนี่ยมันเป็นการเบลอเส้นระหว่างคำว่าสนุกกับคำว่าสยอง ซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดูๆแล้วมันไม่ควรจะมาอยู่ด้วยกัน แต่มันก็มาอยู่ด้วยกันจนได้ทำให้ความสนุกของ horror นั้นคือการได้เห็นวิธีที่คนนั้นพยายามจะเบลอเส้นของสิ่งต่างๆ เวลาเราดูเนี่ยเราก็จะได้ตั้งคำถามว่าอะไรคือจุดแบ่งระหว่างของสองสิ่ง หรือจริงๆแล้วเส้นนั้นมันไม่จำเป็นต้องมีอยู่ก็ได้ พูดไปก็ลิเกไป ใดๆก็คือถ้าใครดูแล้วรู้สึกว่า list เนี่ยมันยาวเหลือเกิน แต่ฟังไปฟังมาแล้วอยากไปดูหนัง horror ก็เอานี่เลย ถ้าเป็นหนังผีก็ Hereditary Haunting of Hill House ถ้าเป็น psychological horror ก็ Don't Breathe ถ้า slasher ก็ต้อง Ready or Not แต่ถ้าเป็น cosmic horror เนี่ยก็แนะนำ Uzumaki ที่เป็นมังงะ เพราะว่าอันที่เป็นอนิเมะก็คือดูแค่ตอนแรกตอนเดียวพอ พอแบบปิดคอมไปนอนอะสำหรับใครที่อดทนฟังเราพลาดมาจนถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆ ถ้าใครอยากเห็นเราเจาะประเด็นเรื่องไหนหรือว่าพูดถึงหนังเรื่องไหนเป็นพิเศษเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ มีความคิดเห็นยังไงกับ horror หรือว่าหนังผีเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ชอบมากที่สุดเลยอยากจะมาพูดถึงเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้ จริงๆ halloween เนี่ยกะจะทำสองคลิปก็คือคลิปนี้ที่เป็น cliché context ของ horror แล้วก็อีกคลิปหนึ่งก็คือสรุปเรื่อง Lovecraft แล้วก็จะอันดับเรื่องกันสนุกๆ แต่ว่าอันหลังเนี่ยทำไม่ทัน เพราะฉะนั้นก็มันจะกลายเป็นคลิปของเดือนหน้าแทน <laughs> ก็นั่งกันมาเกือบครึ่งชั่วโมง ขอบคุณจริงๆที่ยังนั่งกันอยู่ตรงนี้ อดทนมากนะสำหรับใครที่ฟังแล้วชอบก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราได้ หรือว่าถ้าใครจะส่งไปให้เพื่อนฝูงญาติโกโหติกาท่านใดดูก็สามารถกดแชร์ไปได้สำหรับใครที่เพิ่งเคยเข้ามาดูคลิปของช่องเราเป็นครั้งแรกก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องของลิสตาถ้าคลิปนี้ถูกใจก็สามารถกด sub กดกระดิ่งเข้ามานั่งเล่นในห้องของเราได้ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย